วันนี้บ้านสวนลุงติ่งเปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคล บูรณะหลักเมือง47นะครับเดี๋ยวติดตามนะครับสวยๆมากๆครับองค์นี้ แชมป์เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้บ้านสวนลุงติ่งเปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลขององค์จตุคามรามเทพ ที่สร้างในปี 2547 บ้างนะครับ รุ่นนี้เรียกว่าบูรณะหลักเมืองปี 2547 นะครับ องค์นี้จะพิเศษหน่อยก็คือเป็นเนื้อประสบการณ์นะครับก็คือว่า ในช่วงประมาณสักปี 49 นะครับ มีเหตุการณ์ที่ว่ามีการ ถล่มกันด้วยอาวุธสงครามนะครับแล้วก็ปรากฏว่า มีท่านหนึ่งที่แขวนองค์จตุคามรุ่นนี้แล้วก็เนื้อนี้เลยนะครับก็คือเป็นเนื้อขาวโรยไม้ตะเคียนปี 30 เนี่ย ไม่มีบาดแผลจากคมกระสุนเลยนะครับส่วนเพื่อนอีก2คนเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนกระสุนนะครับ ทำให้ในเช้าของช่วงนั้นเนี่ย หลังจากข่าวลงเนี่ย โด่งดังมากๆนะครับราคาพุ่งไปน่าจะ จำไม่ผิดเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆ 15,000 20,000 อะไรอย่างนี้เลยนะครับในตอนนั้น พุ่งพรวดเลยนะครับอันนี้ผมก็เก็บมาอยู่ประมาณนั้นนะครับ อายุประมาณก็สัก16 ปีได้นะครับเก็บมาปี 49 นะครับ เดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับวิธีแกะนะครับเห็นไหมฮะเราจะไม่ดึงออกมาโดยตรงนะครับเราจะ เอาฟองน้ำออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเสียนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะสภาพสวยต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะขอบสวยงามนะครับไม่มีบิ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาชมอย่างอื่นบ้างนอกจากต้นไม้กาแฟนะครับ ชีวิตเราก็ยังมีบางทีเราก็สะสมอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็เลยลองมาทำคลิปวัตถุมงคลที่สะสมมาให้เพื่อนๆชมบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ อาจจะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับในองค์นี้นะครับเป็นองค์เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ขนาดก็ประมาณ 4.5 เซนนะครับวันนี้ลืมติดไม้บรรทัดมานะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาที่ไม่ได้ปัดทองเขาจะปั๊มโค้ดเดียวไว้ด้านข้างอย่างนี้นะครับ เพื่อการสับสนอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นองค์ที่เป็น2โค้ดก็คือปั๊ม2ครั้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นองค์ที่ปัดทองนะครับเพราะเขาป้องกันไม่ให้เอา องค์ธรรมดาที่ไม่ได้ปัดทองโค้ดเดียวเนี่ยไปปัดทองแล้ว ทำให้มีราคาอัพขึ้นมาเป็น2โค้ดปัดทองนะครับ ก็เลยป้องกันไว้ในระดับนี้ถ้าเราเอาองค์นี้ไปปัดทองก็จะไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็นองค์ที่ไม่ได้ปัดทองเพราะว่ามีโค้ดเดียวนะครับ เนี่ยนะฮะ ผงที่เราเห็นเป็นน้ำตาเล็กๆๆนั่นนะฮะก็คือ ไม้ตะเคียนปี 30 ที่เอาไปแกะสลักเป็น องค์หลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็จะเอามาโรยลงในวัตถุมงคลสายของท่านขุนพันธ์ แทบจะทุกรายการเลยนะครับ ที่สร้างโดยสายของท่านขุนพันธ์นะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมลองวัดให้เพื่อนๆดูดีไหมครับเดี๋ยวผมไปหยิบไม้บรรทัดก่อนนะครับ ครู่นะครับ เดี๋ยวลองวัดกันดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเอาคร่าวๆนะครับ ประมาณ4เซนครึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเขียนว่าเป็นกลม 4.5 เซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับในวิธีการของเขานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนดูอีกทีนะครับ อันนี้ผมนั่งอยู่หน้าบ้านด้วยแสงธรรมชาติปกติเลยนะครับไม่ได้เซตอะไรมากนะครับ แค่อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ เพื่อเวลาสะสมจะได้เก็บถูกนะครับ นี่นะครับผงก็จะมีถึงด้านข้างเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราหมุนมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ รุ่นนี้ก็จะเอารายได้บางส่วนไปบูรณะหลักเมือง47นะครับตอนปี47นะครับ เพื่อทำให้สวยงามเพราะสร้างมาประมาณ10กว่าปีก็เริ่ม ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับก็เลย สร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วระดมทุนไป บูรณะหลักเมืองนะครับ เนี่ยนะฮะเนื้อนี้จะ เป็นประสบการณ์หนังเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะนิยมที่สุดนะครับ ในบรรดาเนื้อทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเนื้อขาวนะครับ ถ้าหาเจอก็ ลองสะสมดูนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ผมทำสั้นๆก่อนนะครับ สำหรับ องค์จตุคามรามเทพ รุ่นบูรณะหลักเมือง 2547 นะครับ เดี๋ยวผมอ่านตามกล่องให้นะครับนี่นะครับ บูรณะหลักเมืองนครศรีนะครับ2547นะครับ ที่ปรึกษาฝ่ายจัดสร้างและพิธีกรรมก็ท่านขุนพันธ์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ลากันไปนะครับสั้นๆนะครับ กับ ขาวโรยผง ตะเคียน30บูรณะหลักเมือง47เนื้อประสบการณ์หนังเหนียวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนลุงติ่งขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ